หนูไม่มีอะไรเล่าค่ะเพราะปกติหนูก็ไม่ออกจากบ้านหนูก็เจอแค่ตอนเด็กอะ
ไอ ไอเมีย
อืมไอ้ว่ามา
นึกไม่ออกอ่ะ
นึกไม่ออก จบกันอุตส่าห์คาดหวังกับไอ้มากเลยนะเนี่ยเพราะเห็นว่าไอเจอบ่อย
อืมหมีมันเห็นแบบแวบๆอะ
เจอบ่อยแบบ
โอ้โห
อืม บางทีก็เห็นเป็นขาบ้างแบบเป็นขาคนเลยอะ
ไอเชียเลย เออเออ
เท้าอ่ะเออ
แบบโผล่มาจากจากตรงที่ไม่มีอะไรอยู่หรอเลยเนี่ย
ใช่บางทีแบบเราก้มทำอะไรอยู่มีเท้าคน
อืม ไอ้ไอ้พอฟังนี้ก็หลอนอยู่นะ
อืม
อืมแล้วไม่รู้แล้วรู้สึกยังไงบ้างอ่ะเออถึงจังหวะนั้น
แบบ แบบโอ๊ยอีตีอีกแล้วเหรอ
อื
อีกแล้วเหรอ
ม อืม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  อืม ไม่มีอะไรมาว่ามา คือ อืม
ผมมีเยอะเรื่องผี
เนี่ย อีกเยอะใช่ไหม
เจอบ่อย เจอบ่อยเกิน เอาเรื่องนี้มาตอนผมอยู่มหาลัย
อ่า ว่ามา ว่า อ่าฮะ
ไอ้นี่ มหาลัยผมอะมันจะมีหอหอหนึ่งอะไอ้ยไม่ใช่หอดิบ้านพักบ้านหนึ่งอะ
อ่า
เขาบอกว่า มันมีคนแบบฆ่ากันตายยกครัว
อืม
คือแล้วผมมาไม่รู้ ผมมาไปเช่าบ้านอยู่อะตัวแถวนั้นอะ
อืม
ข้างๆบ้านเลย
อืม อืม
แล้วก็แบบ ตอนคืนอะแม่งจะมีเสียงคนเหมือนแบบ เอาเล็บกรีดกำแพงอะ
อ่าฮะโอ้โห
อ๋อ
อ่า
เออ แล้วแบบผมไม่รู้ไงก็แบบไอ้เหี้ยใครแม่งมาทำอะไรวะตอนนี้
เออ
อืม
บางทีก็แบบเดินเดินอยู่เห็นคน เหมือนคนทะเลาะกันอะ อยู่ในบ้านเลย
อืม อยู่ในบ้านเออ
เออ บางทีก็แบบ มีเสียงปืนอย่างเงี้ย
นะเสียงปืนเนี่ยนะ
เออเสียงดังปัง ผมไม่ <laughs> ตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่านึกว่าไอ้เหี้ยคนแถวนั้นมันยิงปืนเล่นกันเหรอวะ
เออ แต่คือปกติคนเรามันก็ไม่ควรจะยิงปืนเล่นอะนะ
เออผมว่ามันแปลกๆว่ะ แล้วแบบ หนักสุดหนักสุดที่เจอก็คือ เขามายืนอยู่หน้าบ้านทั้งครอบครัวเลย
ฮะ
สี่คน
ทั้งครอบครัวสี่คน
เออยืนแบบ ยืนอยู่ตรงข้างในรั้วบ้านเขาอะ
เออ
ยืนอยู่อะ ยืนแบบยืนนิ่งๆไม่ทำอะไรอะ
ไม่ทำอะไรยืนเฉย
เออตอนนั้นผมแบบออกมาดูดบุหรี่ที่ระเบียงอะ จังหวะ
โอ้
ส้นตีนมาก
อีกะ
เอออันนี้เหมือนจริง โอโอเคตอนนี้ก็คือไอ้พูดถึงมหาลัยทางนี้ก็เคยเจอเหมือนกันเพราะว่ามันเคยมีอะไรมันก็มีความเชื่อของมหาลัยนะแบบ ของมหาของมสวจะเป็นเหมือนกับอะไรนะ อ่า พอถึงเวลาวันหนึ่งก็คือต้องแบบลงชื่อว่าไม่มีเด็กศีลกรรมอยู่ในห้องนะอะไรอย่างนี้ ตอนตอนเราก็เราก็ทำตามทำตามเลยทำตามประเพณีเขาไปแหละ
ระเบียบ อ๋อ
เออไม่ใช่ระเบียบทำตามประเพณีแล้วก็แอบขำๆว่ามันมามาบอกแปะป้ายหน้าห้องว่าไม่มีเด็กศีลกรรมมันจะไปจริงเหรออะไรเงี้ย แต่เพื่อนที่เพื่อนที่เป็นอะไรเพื่อนที่เป็นศีลกรรมอ่ะแล้วเขาบูชาเทพเนี่ยเขากลัวมากแล้วก็โอเคเขาเข้าใจเป็นความเชื่อเขา
เดี๋ยวสักครู่ค่ะขอถามความรู้อะไรคือศีลกรรมคะ
ก็คืนนั้น ศิลปกรรมศาสตร์ที่เป็นพวกกับร้องรำทำเพลงดนตรีอะไรพวกเนี้ย
อืมศิลปกรรม
อ่า
อ่าศิลปกรรม
แต่ว่ากรรม คณะคณะเรียน
อืมคณะคณะ
อ่า
อ่าแล้วตอนนี้ก็คือตอนนั้นก็คือโอเคไม่เป็นไรคือเราก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันตอนนั้นก็คือแม้กระทั่งเมดที่ปกติจะไป อยู่นอกหออ่า คือจะไปกินเหล้าแล้วก็ไม่ค่อยกลับกลับไปทีก็คือกลับกันตอนเช้าอะไรเงี้ยก็คือวันนั้นก็อยู่ด้วยกันสี่คนในในบ้านในห้อง อยู่ประมาณประมาณห้าทุ่มวันวันนั้นหอเงียบแบบเงียบผิดปกติมากทุกคนกลัวกันหมด อ่าก็ พอผ่านไปประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วก็เออนอนกันละกันมันคงไม่มีอะไรแล้ว ก็นอน แต่ตอนนั้นอ่ะพี่ก็คิดในใจว่าเอ้ยเดี๋ยวถ้ามันถ้าเขามา ถ้าเขามานางรำอะไรเงี้ยเขาท่านท่านมาแล้วแล้วเปิดประตูมาเจอฉันอยู่ตรงนี้เลยอย่างนี้ฉันก็แย่ดิ ก็เลยขอแลกขอแลกอะไรขอแลก
โอ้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 
อุยา ขอแลกห้องกับเพื่อน
ล้มสอง
อยู่อยู่ ก็เลยขอเออขอแลกเตียงอุ๊ย
อืม
ก็เลยขอแลกเตียงกับเพื่อนว่า
เป็นมีไม่ไหว
เออก็เลยขอแลกเตียงกับเพื่อนว่าอะไรนะฉันขอไปนอนริมหน้าต่างละกันไม่ไม่แลกเตียงกับเพื่อนหรอกเพื่อนก็คือโอเคได้ ก็คือตัดตัดเน็ตนั่นแหละตัดเน็ต อ่าแล้ว แล้วตอนเนี้ย เดี๋ยว โอ้โห โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งเฮ้ยมีคนหนึ่งมีคนหนึ่ง ด้านหนึ่งด้านหนึ่ง จังหวะนี้จังหวะนี้ต้องหยุดกัน
ก็เป็นการต่อสู้ที่ดีนะแต่ไปเข้าห้องน้ำกันนะ
สบายกัน
อ๋ออยู่ตรงนี้
จากตรงบันได
อืมได้ ก็คือตอนนั้นคือเน็ตมันก็เลยขึ้นไปนอนไอ้เตียง อันเนี้ยเน็ตมานอนเตียงล่างที่ก็ขึ้นไปนอนเตียงข้างบนชั้นสอง อ่าใช่ปรากฏว่า ปรากฏว่าอะไรปรากฏว่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตอนที่นอนเตียงล่างเออแล้วเน็ตไปนอนเตียงเพื่อน เพื่อนวิศวะที่มันลาออกไป อ่า แล้วตอนนี้คือระหว่างนอนอยู่นอนหลับไปสักพักนึงได้ยินเสียงแบบได้เสียงรบกวนรบกวนรบกวนหูมากอะ เสียงเหมือนใครหมุนบันเก็ตนะฮะเหมือนใครหมุนบันเก็ต อ่าแล้วก็เลย
แกะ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 จ้ะ
แกะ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 อย่างเงี้ยก็เลย เชี่ยอะไรวะก็เลยหันไปเพราะเพราะไม่คิดว่ามันจะมีอะไรไงก็หันไป คือหันไปปรากฏว่าเห็นแบบ เห็น เห็นบานเกล็ดอะไอ้ตัวหมุนบานเกล็ดมันหมุนเอง หมุนเก๊ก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 อยู่อย่างนั้นอะ แต่แต่คือบานเกล็ดมันไม่หักนะมันหมุนไอ้ตัวนี้มันหมุนอะเก๊ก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  แล้วคือแบบเท่านั้นก็หันแบบทางนี้ก็เลยแบบตกใจมากตกตกใจสุดขีดเลยตอนนั้นอะ ก็เลยแบบเชี่ยบันตัวหมุนมันเก็บมันไม่มีมอเตอร์อยู่แล้วอะก็หันแบบควับไปทางเตียงเพื่อนสินกรรม ปรากฏเพื่อนสินกรรมแม่งตื่นอยู่ตอนนั้นมันแม่งตาค้างหันแบบมันแม่งร้องไห้แบบสะอึกสะอื้นแล้วหันมามองไอ้ตรงไปบานเกล็ดนั่นแล้ว อืมประมาณนั้นอะ แล้วก็คือ แจ๊กแจ๊กแจ๊กอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็หยุดอืม แล้วตอนนั้นก็เลยเน็ตก็รู้เน็ตก็รู้เพราะว่าเน็ตมันก็ได้ยินเสียงก็ตื่นมาเหมือนกัน ก็ ก็เป็นอันว่าสินกรรมปีสินกรรมของห้องฉันก็คือเจอเรื่องอย่างนี้อืม คือตอนนั้นคือไม่คิดว่าจะจะเจอเรื่องนี้ไงเพราะว่าตรงหน้าต่างตรงนั้นนะมันเป็นหน้าต่างที่มันจะตรงกับตรงคือข้างๆกันก็เป็นตรงบันไดกลางแล้วซึ่งตรงนั้นมันจะติดสปอตไลท์ฉายลงไปข้างล่างแบบสว่างเหี้ยๆสสปอตไลท์แบบแบบสปอตไลท์สองสามตัวติดเพื่อฉายลงไปที่ตรงทางเดินข้างล่าง คือไม่คิดว่าจะเจออย่างนั้นตอนนั้นด้วยอืม เออ ดูไม่ค่อยน่าดูไม่เคยดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แต่คือตอนนั้นเราจริงใจในใจคือหลอน เวอร์มากตอนแรกเราคิดว่าตอนนั้นคือตอนนั้นถ้าคิดก็คือคิดว่าถ้าเจอก็จะเจอเหมือนที่คนอื่นเขาเจอเคยเจอกันแบบเป็นนางรำมาลำหน้าห้องอะไรอย่างนี้ นี่ไม่ใช่เป็นเจออย่างอื่นแทนคือช็อกไปเลย ใครมีเรื่องอะไรต่อก็ว่ามาได้ หน้าเซเว่น
โนเลย
แล้วร้านปู
อ่าแมคโดนัลล์แมคโดนัลล์อ่าฮะ
เออ เพื่อนผมอ่ะไอ้มันมีช่วงวันศุกร์อ่ะ ศุกร์กินเหล้ากันแล้วตามภาษาเว้ยเด็กมหาลัย
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
คือวันนั้นนะผมไม่ได้ไปด้วยใช่ไหมผมอยู่ที่ห้องทำงาน
อืม
เออ คือมันกลับมา
อ่า
กลับมาแล้วมันรู้มันบอกว่ามันปวดไหล่ว่ะ ปวดไหล่แบบบ่นแบบปวดไหล่ปวดแบบ ปวดแบบเหมือนที่
มีคนเหยียบเปล่า
เออไม่รู้มันบอกเหมือนมีคนมากดไว้อะ
อืม
เออแล้วแบบ มันก็ไปหาหมอแบบหาหมอหมดเป็นแบบหมื่นสองหมื่นอะไม่หาย
อืมอืมอืม
แล้วทีเนี้ยแม่มันก็บอก ลองไปวัดมา
อ่าฮะ
เออ พอไปมันก็เล่าให้ฟังว่าพอมันไปวัดอะ คำแรกที่หลวงพ่อพูดมา มันบอกคนอื่นเข้าได้มึงอย่าเข้า เพื่อนผมแม่งงงบอกมึงมึงคอยใครวะคนไหนวะ
อ่า
เออแล้วหลวงพ่อเล่าให้ฟังว่า ตอนที่เพื่อนผมเดินเข้าไปอะแม่งมีคนแบบ เกาะ แบบเกาะอยู่ที่คออะ
อืม
เออเราก็ พอไปถาม ว่ามันอะไรยังไงเพื่อนผมว่าตอนวันนั้นมันเมาอ่ะแม่งไปเยี่ยวข้างศาล
เออ
อ๋อ
โอ้ ย
ทีนี้ผมยังบ่นว่าเพื่อนมึงนี่เยี่ยวได้ทุกที่
จริง
เออแล้วไปแบบเขาบอกว่าไอคนที่เกาะอยู่อะเป็นแบบนางรำอ่ะ
อืม
เออ พอแบบหลวงพ่อเขาไปดูที่ที่มันเยี่ยวอ่ะ แม่งไปเยี่ยวใส่
อืม
แบบตุ๊กตานางรำแบบ ตุ๊กตานางรำที่มันหัวหักอ่ะ
อ๋อ
อ่า
เออ ที ไปเลยเพื่อนผม หลุดผู้เยี่ยวที่ไม่เป็นที่
เขาก็ เอาจริงนางรำเขาก็เป็นเหมือนผู้ประสบภัยนะผู้เสียหาย
เออ ผู้เสียหาย
อันนี้คือมันน่ากลัวก็ใช่แต่คือก็อืม
ใครเดินบนหัว
เออ
ต่อข้ามมาเลย
เออ รีโหลด
อ้าว
ลุมกันขนาดไหนวะเนี่ย
เพื่อน
เร็วไปหน่อยเร็วไปหน่อย
เพื่อนยิงทำเอา
แพลตนัมแพลตนัม แพลตนัมแพลตนัม
เมนูซี่ตายตาเหลือก เข้ากับบรรยากาศเล่าเรื่องผีมาก
ธามะส่วนธามะตายตามไม่หลับ มาค่ะหญิงหญิง
อืม แล้วของไอซ์มีไหมเหรอเวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ย
พาไปเที่ยว
เออ
มีแค่ยอปอนอกนั้นก็ไม่ค่อยเจอ
ไม่เจอ
หนูหนูเข้าใจจิมมี่จิมมี่ก็คงได้ยินว่าเกี่ยวเหมือนกันใช่ไหม
ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบ
เกี่ยวไอ้เกี่ยว
ไม่
ยอ
ไอ้เกี่ยวนะ
อยากดีว่าไม่ใช่ว่าไปเยี่ยว
ไอ้เหี้ยแต่ ไอ้ชิบูย่านี่แม่งติดตามผมสัตว์
เรื่องเรื่องที่เพื่อนเยี่ยวเลยนะ
เออ
เออ
สี่ห้า
อย่างปั่น อันนี้คืออย่างปั่นจริง
ชอบ ชอบเสียงตอนแม่งแบบ เยี่ยวอยู่อะแบบทำเหี้ยอะไรอะ เยี่ยว เสียงแบบเมาเมาอะ เออ ไอ้ห่า
มีมิ้วนะ
ๆ
ห้องครัว
แล้วมันเป็นมันเป็นประเทศมันเป็นประเทศที่อะไรมันเป็นประเทศที่ ที่เขาเรียกไงคือกินเหล้ามันอ่ะเป็นประเทศที่กินเหล้าได้มันมาก และคือจะทำที่อะไรก็ไม่มีใครว่าหมายถึงเวลาเมานะเพราะเขาเหมือนเขาเอื่อมกันแล้วอะไร
คิดดูไปสองอาทิตย์แม่งกินทุกอาทิตย์เลย กินเหมือนไม่เคยกิน
เออเป็น เป็นอาการปกติ แล้วเหล้าเบียร์มันอร่อยด้วยไงมันมีหลากหลาย คือแค่อะไรนะ คืออย่างในโตในเซเว่นเราอย่างเงี้ยอุ้ยอะไรมันเดินมาตรงไหน อย่างในเซเว่นเราอะไรนะ เรากินเหล้าแป๊บเดียวมันก็ครบทุกชนิดที่มันขายในเซเว่นแล้วอะ
อืม
อันนี้จอดตรงนี้ได้จอดเออไม่ได้ไม่ได้เจ็บเจ็บเจ็บ แต่คือที่ญี่ปุ่นมันไม่มีทาง คิดว่า จะเสียบอยู่ในห้องได้ไหมโอเค
เพื่อนเก่งฝากชีวิตไว้กับเพื่อนแล้วกัน
สุดยอด
หมีเคยเห็นเป็นรถ
ไม่
ไม่บอกหมีเคยเห็นเป็นรถ
ไม่เคย
จะขับ อะไรผ่านหน้า
ไม่
เนอะ ตรงสี่แยกอะนะ
ไม่นะ เคยแต่แบบม้าบอกเวลาเจอคนตายแบบ ตามอุบัติเหตุข้างถนนอะไรเงี้ยอย่าไปทัก
อืม
ไม่อันนี้มันเป็นรถขับผ่าน
ไม่เคย
เดี๋ยวนะฉันฉันย้ายเส้นโลกอีกแล้วเหรอ
แดงเส้นโลก
นี่อยู่บ้านเดียวกันจริงมั้ย
ไม่เคยเจอ
ไม่คือบางทีมันเป็นอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนดูย้ายเส้นโลกอะ
เออทำมาไปอยู่โลกใหม่คนเดียวอะ
เออแล้วหมีแม่งติดอยู่โลกเก่า
ถ้าน้อยไม่เคยเจอ
รู้สึกแบบบางทีเพลงที่ฟังแบบ ไม่ทำนองแม่งไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยแม่งตรงไหนที่มันผิดอะ แต่กูไม่รู้ว่าตรงไหนมันผิดอะ
แป๊บนึงยังมีอีกเรื่องเรื่องนี้อันนี้เป็นเรื่องอันนี้เป็นเรื่องที่อะไรนะ ไม่ได้เออเจอเองแต่ไม่ได้เป็นเพราะตัวเองทำ
อ๋อ
เออก็คือตอนไปเที่ยวคือไปเป็นเพื่อนเป็นคนเป็นคนชุมพร
พี่ต่อโดนลูกหลง
เอออยู่ อุ้ยอ่ะมีคนโดนลูกหลงเรียบร้อยแล้วหนึ่งคน
มันเข้าแล้วอ่ะเข้าเร็วอ่ะ
เป็นเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งใจกัน
อย่าหน้าเข้าอย่าหน้าเข้าช่วยด้วยจ้าช่วยด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่ตรงไหน
อย่าหน้าเข้าอยู่อ้าวห้องครัวห้องครัว โอ้ยโอ้ยได้ตัวหนึ่งยาหน้าวิ่งเข้ามาแล้วเด้อมันไปเอายาเด้อ
โอ้ยใครยิง ปะกระแพงเปิด
ตะกี้เล่าถึงไหนวะ
ไม่ได้เจอเองนะเอ้ยไม่ได้ทำเอง
ลืมเลย อ่าโอเค อ่าโอเคโอเคก็คือไปชุมชุมพร อำเภอสะพีอ่ะแล้วคือนึกภาพออกคือโอเคพวกไออยู่ในกรุงเทพอย่างเดียวกับโคราชมันคือ มันค่อนข้างจะเป็นต่างจังหวัดที่มัน อะไรอ่ะมันมันเจริญอ่ะเออมันจะไม่มีมันจะไม่มีฉากไอจะนึกฉาก
เจริญ
ที่มันมืดไม่มีอะไรเลยมีแต่มืดแสงดาวแล้วก็ป่าไม่ออก
ไม้ อืมเคยเคยไปชุมพรนึกออก
อ่าอ่าเรือเคยไปใช่ไหมอ่าแล้วตอนนี้ก็คือเวลาไปตอนไปก็คือจะเป็นกิจวัตรประจำวันคือไปเล่นน้ำทะเลเสร็จ กินเหล้าแล้วก็อะไรนะ แล้วก็กลับบ้านอะไรเงี้ยหรือไม่ไปนั่งคุยกันเฮฮาอะไรอย่างเงี้ย แล้ว ทีนี้ เรื่องของเรื่องราวมันก็มาจากว่า มีอยู่วันหนึ่งก็คือพอหลังจากอะไรเสร็จกลุ่มๆอะเรื่องก็เกิดกินเหล้าเนี่ยแหละ นิดนึงแล้วก็เริ่มแบบกลุ่มๆแล้วเออ เพื่อนก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยกูไม่เคยเห็นผีว่ะไปทดสอบกันไหม
อืม
อ่า ใช่แล้วก็ แล้วก็อะไรก็เลยไปว่าแล้วจะไปที่ไหนดีโอเคกูไปด้วย อ่าไปกันประมาณก็คือทั้งกลุ่มมีประมาณสิบกว่าคนน่ะทีมที่ไปเที่ยวด้วยกัน เพื่อนก็เลยบอกว่าตรงแถวบ้านมันจะมีวัดวัดหนึ่งไปตรงนั้นละกันก็ไปเออในกลุ่มที่ไปกันมีทั้งหมดประมาณแปดเก้าคน สี่คนเอาด้วยมีพี่ด้วยแล้วก็อีก
อีต่อ
ที่เหลือไม่เอาด้วยเพราะว่าเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าเหมือนกับว่าคือ รู้สึกว่าไม่เข้าท่าอ่า รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้าท่ามีคนโดน มารู้เลยแหละเยี่ยม
เจ้าปัญหา
อืม เนี่ยอ่าแล้วทีนี้ ทีนี้เอ่อเรื่องมันก็จะไม่เกิดอะไร ถ้าไม่ทำตัวแย่ๆก็คือเพื่อนจู่ๆตอนเดินเข้าไปถึงประมาณเมนอะ เมนวัดก็ตะโกนเพื่อนก็ตะโกนท้าแบบตะโกนท้าหยาบๆไกลๆเสียหายเลย
ว
แล้วคือเวไอ้ตรงเมนมันอยู่ไกลจากไอ้ถนนหลักที่เพื่อนเพื่อนที่เขาไม่ เพื่อนที่เขาไม่เอาด้วยอ่ะเขา เขาย้ายเขาอยู่ตรงนั้นไง อืม เขารอกันตรงนั้น แล้ว แล้วตอนนี้คือพี่ก็
พี่ต่อระวัง
พี่โอ้ย อ่าแล้วตอนนี้พี่ก็
ทวิต
จังหวะนั้นนะพอตะโกนเสร็จปั๊บตรงที่ปากเมนนี่แหละที่มันปิดเอาไว้อะ เราเห็นเหมือนเป็นแบบมวล ใครเคยเทน้ำน้ำเย็นลงไปในแก้วหรืออะไรแล้วมันจะเห็นเป็นเมือกเมือก
อย่าอย่าออกไปนี่พี่บอก
เยอะไปไป มันเห็นมันจะเห็นน้ำเหมือนแบบเป็นแบบเมือกเมือกย้อยๆไหลลงอย่างนั้นอะ เห็นไหลออกมาจากปากเมนเว้ยที่ปิดอยู่ พี่ก็พี่แบบ คือมันเหมือนมันเหมือนเป็นมวลมวลอะไรสักอย่างที่ไหลออกมาพี่ก็แบบตอนพี่ร้องแบบร้องลั่นเลยแบบไม่เอาแล้วเว้ยไม่เอาแล้วไปไปถอยกลับเถอะกลับเถอะเพื่อเฮ้ยคุณกลัวอะไรวะพี่จะพูดแบบพูดหนักแน่นกลับกลับไม่เอากลับเลยเดี๋ยวนี้ มึงมึงจะเหี้ยอะไรก็ได้ กลับเดี๋ยวนี้เอากูไปด้วย แล้วก็คือ ก็คือ คือตอนนั้นตอนจังหวะที่พี่พูดแล้วเพื่อนมันยอมพากลับคือไอ้มวลนั้นมันไหลออกมาออกมาจนจะหมดแล้วอะ เออ แล้วก็เลยเลยถอยกัน อ่าถอยกันก็ไม่มีอะไร พอกลับไปถึงไปถึงตรงถนนได้ เพื่อนแม่งก็ด่าว่าไอ้เหี้ยมึงไปทำอะไรกันมาวะ เวรมาจอดที่อย่างนี้เด็กไอ้เด็กที่ต้มน้ำท่อมเนี่ยออกมา ออกมาจากป่ามามองหาเรื่องว่า เป็นสายตำรวจหรือเปล่า เออ แล้วก็เฮ้ยกูเจอเขาเจอก็เล่าเรื่องไปเพื่อนมันก็วันต่อมาก็เลยต้องไป ไปอะไรนะไปไหว้ไปไหว้ไปอะไรไปแบบขอขมา
อืม
อืม
แต่นั้นที่นั่นที่นั่นไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเดียวที่เกิดก็คือมีเรื่องแบบว่าคือเวลาเราไปบ้านเพื่อนจะมีสัมอ่าพาหนะคู่ใจกลุ่มพวกเราคือเป็นรถซาเล้งของบ้านยะบ้านเพื่อน อ่าคือเขาไว้ขนพวกพวกผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเขาเนี่ยแหละ แล้วเราก็จะขับรถเนี่ยขับรถไป ตอนกลางค่ำกลางคืนก็นั่งอันนี้แหละเพราะว่ามันไม่น่ากลัวมันมืดแต่มันไม่น่ากลัวเพราะคนแถวนั้นเขารู้จักกันหมดแล้วเพื่อนบ้านเพื่อนเป็นแบบ ผู้มีอิทธิอิทธิพลสายสายบุญน่ะเออในในละแวกนั้นคนก็นับหน้าถือตา ก็ วันที่กินเหล้าเสร็จ เรื่องก็ต้องเกิดที่กินเหล้าเนี่ยแล้วก็คือ ก็จะขับรถ ไปดูดาวกันก่อนกลับบ้าน ก็ขับพะก็ขับอะไรขับรถเนี่ยแหละออกไป ผ่านไอ้วัดเนี่ยที่ไปล่าท้าผีกันเนี่ยแล้วจนเกิดเรื่องเนี่ยไปแล้วมันข้างๆข้างหลังวัดเนี่ยเพื่อนบอกว่าเขาเรียกว่าป่าเป๋วมันเป็นเป็นป่าช้าโบราณอ่ะคนที่เขาสมัยก่อนที่เขาไม่มีเมรุเขาก็มาสุมเพลิงตรงนี้แล้วก็เผา แล้วก็จะมีต้นยางสูงขึ้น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 อยู่ แล้วพี่ตัวพี่ไม่ได้เจอก็พี่ก็นั่งคุยกันไปแล้วก็ดูดูดูดาวไป ปรากฏเรื่องนี้พี่เน็ต ไอรู้จักเจอพอบอกเน็ตก็หันเงยหน้าขึ้นไปแล้วบอกไอ้หนูมึงขับเร็วกว่านี้ได้ไหม หรืออะไรวะมันก็แกล้งหยุดรถมันก็ไม่ไม่มึงไปเลยไปเลย ก็เลยมันก็เลยไปเพราะว่า พอลงจากรถได้บอกว่ามึงรู้ไหมกูเจออะไรเจอผู้หญิงนั่งอยู่บนไอ้คาคกไม้ยางสูงอ่ะ เออแล้วมองลงมา อืม ประมาณนี้ อันนี้ชุมพรก็ประมาณนี้